ถ้ารู้จัก orbix กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลที่ตั้งเตือนราคาได้ เรื่องคงไม่เป็นอย่างนี้
ตัวเอง25,000ยังอ่ะ ไปแล้ว อีกนิดนึงไปแล้ว ลบแล้ว 25,000นะตัวเอง จัดเลยปะ
เฝ้าราคาจนชีวิตพัง เปลี่ยนมาใช้ orbix กระดานเทรดสินทรัพย์ดิจิทัลที่มี Price Alert ตั้งเตือนราคาที่ใช่ได้ 24 ชั่วโมง เพราะนี่คือเมืองหลวงแห่งโอกาสของคริปโตเนียน orbix โหลดเลย
แค่ใช้ orbix ชีวิตก็ไม่พังแล้ว
จริง เพราะฟีเจอร์อื่นก็ work อย่าง Wallet Lock ล็อกกระเป๋า 2 ชั้น หรือจะเช็คต้นทุนเหรียญก็มี orbix Balance สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้